ไมค์ pre ระดับโลกจากแบรนด์คุณภาพ Heritage Audio HA73 เป็นยังไงไปดูกัน
สวัสดีครับผมก๊อตกิมเล้งครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งเช่นเคยครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กับ Outboard Gear ประเภท pre ไมโครโฟนนะครับ ซึ่งเป็น Heritage Audio HA73 เดี๋ยวผมจะสอบถามคุณล็อบบี้นะครับว่า pre ไมโครโฟนเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างนะครับ แล้วก็ 1073 เนี่ยมีรหัสหรือความสำคัญยังไงในประวัติศาสตร์ครับผม
pre ไมโครโฟนนะครับหน้าที่หลักๆนะครับก็คือเป็นการขยายสัญญาณไฟฟ้าก็คือสัญญาณไฟฟ้าที่มาจากไมโครโฟนนะครับสัญญาณไฟฟ้าที่มาจากไมโครโฟนเนี่ยมันจะมีแรงน้อยมากมีความเบานะครับมีหน่วยเป็นมิลลิโวลต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณที่มีความเบาเนี่ยเรายังไม่สามารถจะนำไปใช้งานต่อ
ครับ
เข้ามิกเซอร์หรือว่าเข้าพวก outboard gear ซึ่งที่เป็นคอมเพรสเซอร์หรือว่า EQ ได้นะครับเราต้องทำการขยายมันก่อนตัวที่จะมาช่วยขยายก็คือไมค์ pre นั่นเองนะครับก็จะเป็นการขยายกำลังขับให้มันมากขึ้น 10 dB 20 dB 30 dB นะครับตามจำนวนทางไฟฟ้านะครับเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานในสัญญาณต่อไปครับ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ซึ่งอุปกรณ์ outboard gear ประเภทนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งในสตูดิโอนะครับ แล้วก็ในงานที่เป็นงานแบบประเภท live sound system ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่งานแสดงสดครับทีนี้ก็ได้รับความนิยมด้วยเช่นกันนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้พวกระบบมิกเซอร์ก็เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับก็จะมีคนที่นำพวกไมค์ pre พวกนี้เอาไปใช้เพื่อดึงความเป็นคลาสสิกความเป็นอนาล็อกมาอยู่ใน
ครับ
digital mixer ด้วยครับ
ซึ่ง pre ไมโครโฟนพวกนี้นะครับแต่ละรุ่นก็จะมีรหัสที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอยากถามคุณล็อบบี้ว่าโทนมันเหมือนกันไหมครับ
แต่ละรุ่น ครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรหัสรุ่นนะครับก็จะผลิตออกมาในคนละปีคนละยุคกันเพราะฉะนั้นโทนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับ
อ๋อ ครับพอจะคร่าวๆได้ไหมครับว่า 1073 เนี่ย pre ไมค์รุ่นนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วเป็นมายังไงครับ
1073นะครับเกิดขึ้นปลายปี 60 ถึง 70 นะครับเมื่อก่อนก็จะอยู่ในบอร์ดใหญ่
อ่า
บอร์ดใหญ่บอร์ดนี้บอร์ดใหญ่เลยมันจะมีมิกเซอร์ที่เป็นบอร์ดใหญ่ก็จะมีภาค routing นะครับภาค pre ไมค์ภาค EQ Dynamic อยู่รวมกันเป็นบอร์ดใหญ่ซึ่งจะมีราคาที่สูงมาก
ครับ
ครับในสมัยก่อนก็จะแบบมีให้ใช้น้อยนะต้องเป็นสตูใหญ่ๆนะครับ
รู้สึกว่าตัวแรกน่าจะอยู่ใน Abbey Road ครับ
ใน Apple จะเป็น EMI ครับเป็น pre ไมค์ที่มายุคแรกๆเหมือนกันครับ 60 70 เหมือนกันครับ
อ๋อ เรียกได้ว่าก็เป็น pre ไมค์รุ่นฮิตแล้วกันเป็นรุ่นฮิตที่อยู่ในช่วงนั้น
รุ่นฮิตมากครับ
แล้วก็ยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับเพราะว่าหลายๆแบรนด์นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็จะมีรหัส 1073 เนี่ยเป็น outboard gear อยู่นะครับ
เป็นเสียงที่คุ้นเคยเพราะว่าตั้งแต่เราเริ่มมีการบันทึกเสียงลงสื่อเป็นแผ่นเสียงก็จะมี
เป็นเสียงที่คุ้นเคย
1073 ไปอยู่ในทุกๆเพลงหรือว่าเพลงส่วนใหญ่เลยก็จะเป็น 1073
ครับ The Beatles ก็มี
ใช่ ครับ
The Beatles Elvis Presley หรือแบบโอ้เยอะ
ใช่ครับ
ถ้าพูดไปไม่หมดครับ วันหนึ่งก็ไม่หมดนะครับ
ครับ
รายชื่อศิลปินที่เคยใช้นะครับ
ก็เลยได้รับความนิยมมากครับ
ครับลองไป search หาได้นะครับ กับ pre ไมค์ประเภท 1073 นะครับ ครับคุณล็อบบี้ครับเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างแล้วก็สเปคการใช้งานของ
ครับ
pre ไมค์ตัวนี้เลยครับดูจาก body ก่อน
ดูจาก body งานประกอบ
ค่อนข้างแข็งแรง
พรีเมียมแข็งแรงครับ
ตัวนี้ทำจากสเปนนะครับ
ใช่ครับทำจากสเปนประกอบในสเปนครับทำจากอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานนะครับ
ดูดีวัสดุที่ประกอบมา
ใช่มีการระบายความร้อนมีการระบายความร้อนอะไร
ใช่แล้วก็เหมือนตัวนี้เนี่ยเขาจะให้อะแดปเตอร์ที่เป็น supply แยกมาด้วย
ใช่ครับแยกมาให้ครับ
เพื่ออะไรครับ
ตัวนี้เพื่อลดความร้อนของตัวเครื่องลงแล้วก็ไม่ให้สัญญาณรบกวนจากภาคไฟฟ้าเนี่ยมันเข้ามารบกวนตัว pre นะครับเพราะว่ามันจะมีความไวที่สูงเพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณรบกวนปุ๊บมันจะชัดครับ
ก็คือตัดเรื่องนั้นออกไปเลย
ใช่ครับเพราะมันแก้ไขจากยุคเมื่อก่อน
เรื่องสัญญา
pre ไมค์ที่เป็น 73 สมัยก่อนมันจะมีน้อยค่อนข้างเยอะพอสมควรรุ่นใหม่ๆเขาเลยพัฒนามาให้เข้ากับระบบในยุคปัจจุบันมากขึ้นก็คือมีความไวสูงแต่ว่าน้อยต่ำลงครับ
อ่า อ่า โอเค
ครับ
มาดูที่ตัวหน้าเครื่องครับนี่ดีไซน์ก็คล้ายๆมีความคลาสสิกของ
ครับปุ่มอะไรมีความคล้าย ครับ
1073 ตัวคลาสสิกอยู่นะครับ
ครับผม
นี่ปุ่ม power ใช่ไหมฮะแล้วก็มีไฟแสดงสถานะด้วย
ใช่ครับปุ่ม power แยกสี หลักๆก็จะเป็น <coughs> ตัว gain นะครับตัว gain นี้ก็จะเป็น gain Metallic นะครับ boost ได้สูงสุด 80 dB เลย
โอ้ยบุญเยอะนะ
จะทำงานควบคู่กับตัวที่เป็น output trim ก็คือเราสามารถที่จะเร่ง
อ๋อ
gain ขึ้นมาให้สูงเพื่อให้ Transformer เนี่ยมันมีอาการ hot เขาเรียกว่าให้มันขับ harmonic ออกมาได้เยอะเราก็สามารถจะลด output ลงมาเพื่อไม่ให้ peak ได้ครับก็
ก็คือ transformer ของรุ่นนี้ทำงานแยกกัน
ใช่ครับ
ทั้ง output และ input
ใช่ครับ Input 1 ตัว Output 1 ตัวแยกกัน แล้วก็จะมีฟังก์ชันเป็น
เยี่ยมครับ
pad นี่ทำงานที่ -10 dB นะครับ ใช้แบบไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ที่มีมันดังมากๆดัง
ดังเยอะไปเรายังอยากได้ character ความอิ่มของมันอยู่เราจะอัด
อ่า ใช่
input เข้าไปเพื่อแล้วเราก็กลัวความดังเขาเรียกว่าอะไรอะเรายังอยากให้เสียงไม่
ใช่
peak มาก
ครับ
ด้วยการที่ยังมีโทน character ของ
ใช่
Input อยู่
ใช่ครับ
ก็เลยต้อง pad ไว้
pad ไว้ครับ
ต่อไปอะไรครับ
ต่อไปก็จะเป็น Phantom Power ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ใน Preamp ทั่วๆไปแล้วครับ ก็คือจ่ายไฟ 48 โวลต์เข้าไปที่
สำหรับ Mic Condenser
ใช่ครับคอนเดนเซอร์ที่เป็นภาค
อ่า
Active นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น High Pass Filter ตัวนี้ก็จำเป็นมากนะครับสำหรับการอัดร้องหรือว่าเครื่องดนตรีที่เราไม่ต้องการย่าน Low End นะครับ
คัดที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น 80 ครับ
อ๋อ
แล้วก็ด้านล่างก็จะมีปุ่มกลับ phase
phase กับ phase นี่
Polarity Reverse ครับกลับเฟส
เอาไว้แบบเวลาเรา miking
Miking ไมค์2ตัว แล้วก็เรามากลับ phase ดูใช่ครับ
ลองเช็คดูว่ามัน phase กันไหมอะไรเงี้ยตัวนี้สำคัญนะครับถ้าสมมุติว่า
ใช่ครับ
miking ไมค์ไม่ดีการ phase นี่ทำให้เป็นปัญหาของการ mix ได้เลยนะครับ
ใช่เราสามารถจะกลับ phase ตั้งแต่อัดเลยนะครับ
ก็ลองฟังดูว่ามันกลับ
ครับผม
phase ไหม
ครับผม
นะครับมี
ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ที่เลือกระหว่างไมค์และไลน์
ครับ
ตัวนี้คือจะเป็น Input Impedance เนี่ยมันจะเลือกการขยาย
ครับ
gain เนี่ยอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนภาคไลน์ก็จะเป็นการขยายอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะแยกเป็น
อ๋อ
Input แยกมาด้วย
ก็เรียกได้ว่ามีทั้งแบบ
ใช่
Mic in แล้วก็ Line in ครับ
ใช่ทำให้แบบว่า
อันนี้คือแยกกันเลย
ใช่สัญญาณที่มา แรงเนี่ยเราก็สามารถจะมาเสียบช่องไลน์เพื่อไม่ให้มัน peak นะครับก็เลยมีการแยกมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คุ้มค่ามากเด็ดมากเลยตัวนี้
แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นตัวเด่นเหมือนกัน
อันนี้คืออะไรครับป๋า
ตัวนี้เป็น low impedance mode ก็คือเหมือนถ้าเราใช้ไมโครโฟนที่มี impedance สูงหรือว่าต่ำเราสามารถทำให้ภาค
ครับ
preamp เนี่ยมันปรับ impedance ตามได้ มีให้เลือก 2 โหมด 1,200 โอห์มแล้วก็
ครับ
300 โอห์มนะครับ
ครับ
300 โอห์มนี่ก็จะใช้สำหรับไมค์ที่เป็น ribbon หรือว่าไมค์ dynamic ประเภทแบบ SM7B อะไรเงี้ยครับที่มัน
ตัวพอดแคสต์ใช่ไหม
แล้วก็กดลงไปมันก็จะสามารถทำงานควบคู่กับตัว gain หลักได้นะครับ
คือมันจะเปลี่ยนค่าความต้านทานให้เหมาะกับไมค์แต่ละประเภทนะครับ
ใช่
อย่างไมค์ ribbon หรือไมค์พอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้ได้สะดวกสบาย
ใช่ครับ ใช่ ปกติ เราก็จะใช้เป็น booster แยกอีกอันหนึ่งแต่นี่คือมัน
อ๋อ
boost มาให้แล้ว
ไม่ต้องมี booster แล้ว
ไม่ต้อง boost ละอันนี้คือกดปุ๊บมาเลยครับ
เจ๋งนะครับ ถัดมาฮะนี่ฮะอันนี้คืออะไรครับ DI
DI เป็น JFET
JFET เป็นเทคโนโลยีการอัด DI แบบว่าไม่เปลี่ยนเนื้อเสียงของเครื่องดนตรีนะครับอัดเข้าไปยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะอันนี้ดีมากครับจะ
ครับผม มันเป็นการเขาเรียกว่าปรับความต้านทานของตัว impedance โดยอัตโนมัติเพราะว่า
ครับ ครับ
DI บางตัวที่ไม่ได้เป็น JFET ใช่ไหมมันจะมีค่าเดียวเสียบไปปุ๊บบางทีแบบเสียงอาจจะเบากว่าเดิมบ้างสมมติเสียบกีตาร์ที่เป็น
อ๋อ ใช่
passive โอ้เบาชิบหายนะ พอเสียบ active ก็ดังลั่นเลยอะไรเงี้ยพวกนี้มันจะช่วย
ใช่เจอบ่อยเจอบ่อย
balance ให้มันเสมอกันให้มันมีความสะอาดที่สุด
เจอบ่อย จะพบได้กับพวกอุปกรณ์ที่มัน high-end หน่อยตัวนี้
ใช่ก็รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะนิยมแบบนี้กันแล้วเพราะว่ามันเราใช้ DI เยอะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคทางเทคนิคตัวนี้นะครับใช้
ครับ ครับ
Transformer จากค่ายคานฮิลประเทศอังกฤษทั้ง
มันก็เป็น transformer ที่มีคุณภาพแหละคุณภาพสูงใช้ทั้ง
คุณภาพสูง
Input และ Output
ใช่ใช้2 ก้อน2ก้อนเลยครับ
ในตัวนี้ โอ้
ครับผม
จุกๆไปเลย
จุกๆกันเลย
อ่ะต่อไปครับตอบสนองความถี่ตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
แน่นๆ ปุ๊บ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นะครับ
ก็ตอบสนองความถี่ในระดับมาตรฐานที่กว้าง
ได้ และมาตรฐานค่าความเพี้ยนเนี่ยต่ำสุดนะครับเพียง 0.025% ที่ 1K ครับสัญญาณรบกวน
ครับ
output เนี่ยต่ำกว่า -100 dBu ด้วยอันนี้ก็คือจะมีความสะอาดมากแทบจะไม่มีน้อยเลย
อ๋อ เรียกได้ว่าครบเครื่องแหละ
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องอ่ะตัวเนี้ยครับจุดเด่นของ Heritage HA73 เป็นไงบ้างครับคุณล็อบบี้
จะมีความเป็นคลาสสิก 73 ใกล้เคียงต้นฉบับมากเพราะว่าเหมือนใช้ตัว Transformer สเปคเดียวกันกับ original ด้วยสไตล์ 73 เนี่ยก็จะมีความนุ่มด้วยแล้วก็อิ่มพ
ครับ
ุ่งหนาครับ
อิ่มนี่ข้าวกี่จาน
ก็จานครึ่ง 5 บาท 10 บาทก็ว่าไปนะครับ character หลักๆก็คือความอิ่มนะครับความอิ่มตัวของ Transformer อะไรเงี้ยครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย
ถ้าเทียบกับ 1073 Original เนี่ย
ครับ
ก็จะค่อนข้างใกล้เคียงมากๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยครับ
ใกล้เคียงมากครับ กาลเวลา ที่มันยังเปลี่ยนใจคน เปลี่ยนรักของคนเมื่อไกลห่าง ยังกังวล ว่าเธอเปลี่ยนไปหรือยัง ความหวังนับวันยิ่งเลือนลาง กาลเวลา ที่มันยังเปลี่ยนใจคน เปลี่ยนรักของคนเมื่อไกลห่าง ยังกังวล ว่าเธอเปลี่ยนไปหรือยัง ความหวังนับวันยิ่งเลือนลาง เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้าหรือไร เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้าหรือไร
เป็นยังไงบ้างครับคุณล็อบบี้จากที่ได้ลอง test ลองฟังเสียงของ Heritage Audio HA73 ไปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ผมว่ามันคุ้มค่ามาก เพราะว่ามันทำมาเพื่อการบันทึกเสียงในยุคใหม่เลยนะครับ ได้โทนเสียงของเพลงในยุคเก่าๆนะได้ความอิ่มได้ความหนา
ครับ
แต่มีสัญญาณรบกวนที่ต่ำแล้วก็ใช้งานง่ายสะดวก
ก็เรียกได้ว่าโทนเนี่ยใกล้ๆเคียงกับ 1073
ใช่เป็นความคลาสสิกดึงเอาความคลาสสิกมาอยู่ในยุคนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากและที่สำคัญคือราคาถูกด้วยจับต้องได้
จริงดิ
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับ
26,900 บาท
โอ้โห
ถูกมากนะครับเราจะเห็น
นะครับ
1073 สไตล์เนี่ยราคานี้เนี่ยน้อยมากๆนะครับ
น้อยครับถ้าตัว
น้อยเจอน้อยมาก
original น่าจะหลักแสนขึ้นแล้วนะสมัยนี้นะครับ
ใช่ครับใช่
แต่อันนี้ทำมาในราคาหลักหมื่นต้นๆด้วย
20,000 ต้นๆขายถูกจัง
20,000ต้นๆนะครับ
โอเค
20,000ต้นๆแล้วก็แบบว่าได้โทนได้แบบโหได้ฟังก์ชันครบเลยแล้วก็
ครับ ครบเท่าเหมือน original เลยครับ
ผมว่าเขาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้แบบเข้ากับพวกไมค์ยุคสมัยนี้ในการมีฟังก์ชันสำหรับไมค์
ใช่ครับใช่ครับ
ribbon ด้วยสำหรับพอดแคสต์ด้วย
ใช่คือไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมเยอะ ไม่ต้องมีไมค์ booster ไม่ต้องมีอะไรละ
ใช่ใช่ใช่
คือมันอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งมันครบทำมาเพื่อยุคนี้จริงๆครับต้องมีครับ
ต้องมีนะครับ
ต้องมี และสำหรับท่านใดที่สนใจ Heritage Audio HA73 สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อน หรือว่าเดินทางมาทดลองสินค้าได้ที่ KimlengAudio ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมก๊อตกิมเล้งกับคุณล็อบบี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะมีอุปกรณ์เด็ดๆ item เจ๋งๆอะไรมาแนะนำนั้นติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ